อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เออ แม่ให้กิน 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 อร่อยไหมล่ะ หืม ดีไหม เออ เออ มีความสุขอะลูก เออ เออ โอ้ สีมีความสุขอะลูก หืม ไม่มีอะไรหรอกลูก ดีไหมนี่ หืม ดีไหม เออ นั่น มันกลิ่นมันเป็นยังไงอะลูก ฮะ กลิ่นมันเป็นยังไงอะลูก เออ นั่น นอนลงไป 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 เขาอยู่ข้างนอกลูก ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร แม่อยู่นี่